ข้อนี้โจทย์บอกว่า มอเตอร์ ตัวนี้ให้เกียร์ A มีความเร่งเชิงมุมนะครับ อัลฟา A นะครับ เท่ากับ 4t กำลัง 3 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ หมุนโดยใช้ความเร็วเชิงมุมเริ่มต้น ก็คือ 20 เรเดียนต่อวินาที โจทย์ถามว่าเมื่อเวลา 2 วินาที ไอตัวโอเมก้า B ความเร็วเชิงมุมของ เกียร์ B เนี่ย จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่า มอเตอร์ตัวเนี้ย จะทำงานโดยใช้ความเร็ว เท่ากันนะครับ ฉะนั้น ความเร็ว ของเกียร์ A เนี่ยจะเท่ากับความเร็วของเกียร์ B นะครับ จาก V เท่ากับโอเมก้า R นะครับ เราก็จะได้ว่า โอเมก้า A นะครับ โอเมก้าของเกียร์ A RA เท่ากับ โอเมก้า B RB ก่อนอื่นเลย เราต้องหาโอเมก้า A ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะหาโอเมก้า A ได้จาก d โอเมก้า A เท่ากับ อัลฟา A dt นะครับ เทค integrate เข้าไปนะครับ ขอบเขต ของโอเมก้า A ก็คือ จากเริ่มต้น 20 เรเดียนต่อวินาที ไปยังโอเมก้า A ใดๆนะครับ เราก็แทนค่าอัลฟา A ลงไปด้วยนะครับ 4t กำลัง 3 ขอบเขตของ dt ก็คือจาก 0 ไปยัง t ใดๆนะครับ เราก็จะได้ โอเมก้า A ออกมาเป็น t ยกกำลัง 4 บวก 20 เมื่อเราได้โอเมก้า A แล้ว เราก็ มาหาโอเมก้า A เมื่อเวลา 2 วินาทีนะครับ เราก็แทน t เท่ากับ 2 วินาทีลงในสมการนี้เลยนะครับ เราก็จะได้โอเมก้า A เมื่อเวลา 2 วินาทีก็คือ 36 เรเดียนต่อวินาที เมื่อเราได้โอเมก้า A เมื่อเวลา 2 วินาทีแล้ว เราก็จะนำมาแทนค่าในสมการนี้นะครับ โอเมก้า A ก็คือ 36 เรเดียนต่อวินาที RA รัศมีของเกียร์ A นะครับ ก็คือ 0.05 เมตร รัศมีของเกียร์ B ก็คือ 0.15 เมตรนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้โอเมก้า B เท่ากับ 12 เรเดียนต่อวินาที เมื่อเวลา t เท่ากับ 2 วินาที เราก็จะได้โอเมก้า B เท่ากับ 12 เรเดียนต่อวินาที